หนูว่าในปีนี้หนูสามารถปลงกับอะไรได้หลายสิ่งมากๆ แล้วก็ต่างจากปีก่อนๆที่ เราอาจจะแคร์กับทุกสิ่งอย่างมากจนเกินไป แล้วก็จนลืมนึกถึงตัวเอง พอเราช่างแม่งกับบางเรื่อง ชีวิตมัน